แดงเดือดคืนนี้เอริกเทนฮากจะรับมือกับลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตยังไงดีวะ คือคลิปเนี้ยจะบอกว่าเป็น preview ก่อนเกมก็ได้ หรือเป็นการมาสวมบทเทนฮากก็ได้ครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมใช้เวลามาเป็นสัปดาห์ละ กับการนั่งคิดว่าถ้ากูเป็นเทนฮากเนี่ย กูจะรับมือยังไงดีวะ กูจะใช้แผนไหน ใช้นักเตะคนไหน รับมือกับสามประสานยังไง หรือเวลาโจมตีเราจะเจาะแบบไหน โอ้โห นั่งไลฟ์มาเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ได้คำตอบเลยครับ คือของลิเวอร์พูลเนี่ยอ่ะผมแวะของลิเวอร์พูลก่อนแล้วกัน คือด้วยความที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเขาเนี่ยกำลังลงล็อกมากครับ ระบบเขากำลังไปได้สวย เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลสามารถยกทั้งระบบและผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของนัดที่แล้วมานัดนี้ได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่เอริกเทนฮากกับความพ่ายแพ้ล่าสุดแบบหน้าเคกะโหลกเมื่อนัดที่แล้วกับไบรตันนะ คือเขาไม่ดัดแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ อย่างน้อยๆผู้เล่นก็เจ็บไปแล้วอย่างเมสันเมาท์เนาะ แล้วก็หลายคนที่ยังไม่พร้อมอย่างลุคชอก็ยังไม่พร้อม ฮอยลุนก็ยังไม่พร้อม โอกาเต้ที่เพิ่งมาใหม่ก็ลงทะเบียนไม่ทัน เพราะฉะนั้นแล้วเอริกเทนฮากแม่งจะรับมือยังไงดี จะจับแผนแบบไหนดีนะครับ คืออย่างที่ผมเคยพูดไปนะ อาวุธของลิเวอร์พูลตอนเนี้ยอ่ะมองแค่เกมรับนะ เกมรับเขาเหนียวแน่นนะสองเกมเขา clean sheet มาเลยนะครับ แล้วถึงตรงเนี้ยเขากลายเป็นทีมเดียวที่ยัง clean sheet อยู่แล้วก็มาลุ้นว่าจะ clean sheet สามนัดเป็นทีมแรกหรือเปล่านะ ในทางกลับกันของแมนยูเนี่ยเสียโง่ๆมาแล้วถึงสองประตูในนัดที่แล้วนะครับ แล้วเกมรุกเนี่ยในขณะที่เขาแบบเกมรับดีไม่เสียประตูเลย เราก็ไม่เฉียบคมอีกในหลายนัดที่ผ่านมาไม่ใช่แค่สองนัดแรกนะ ตั้งแต่อุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลจนมาเป็นซิตี้จนมาเป็นฟูลแลมแล้วก็ไบรตันไม่เด็ดขาดแล้วก็ไม่เฉียบคมมาซะเลยนะครับสำหรับแนวรุกของแมนยูนะ แล้วทีนี้มาพูดถึงเกมรุกของเขาบ้าง ความอันตรายของลิเวอร์พูลมันเต็มไปหมดอะบอลเปิดจากอลิซงเบเกอร์ขึ้นมาแล้วหม่งชงเข้ามาทำประตูก็ได้ บอล one touch แบบสวยๆอย่างจังหวะที่ซาร่าเกือบยิงได้ก็มี บอลทะลุช่องจากเทรนต์ก็มี บอล cross จากอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็โรเบอร์สันก็มีอีกนะครับ หรือบอลโต้กลับอย่างโดนเตะมุมอยู่ดีๆแค่สิบกว่าวิ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ วิก็ไปยิงประตูได้แล้วอย่างเงี้ย คือมันอันตรายไปหมด เพราะฉะนั้นการเป็นเทนฮากแม่งปวดหัว ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าแม่งเทนฮากจะรับมือกับลิเวอร์พูลนาทีนี้ยังไงวะ คือผมไม่ได้มองลิเวอร์พูลเป็นทีมเทวดาแบบเอาไม่ลงขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าด้วยฟอร์มของเขาอะครับ ตั้งแต่อุ่นเครื่องจนถึงนัดสองนัดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ด้วยฟอร์มของตัวเองมันค่อนข้างจะเครียดครับ แม้ผมจะบอกว่าสถิติที่ผ่านมาใดๆเนี่ย ก็เอามันนับไม่ได้เพราะบอลแดงเดือดมันคือบอลสามหน้าก็จริง แต่ก็อดกังวลไม่ได้ แต่ถ้าให้ผมวางแผนหรือว่าคิดว่าเทนฮากจะเอาจะเอายังไงเนี่ย ผมเชื่อว่าแผนหลังกับตรงกลางจะยังเหมือนเดิมนะครับ คือกองกองประตูเนี่ยก็ยังเป็นอาริซงเอ้ยกองประตูเนี่ยเป็นโอนาน่านะครับ เซนเตอร์เดลิกไว้ก่อนนะ ผมต้องการความเข้าใจกับความเขาเรียกแล้วความ รู้อกรู้ใจและการเล่นร่วมกันมานานก่อน ระหว่างลิซันโดรกับแม็กควายนะครับ แล้วก็แบ็คขวาเนี่ยมาสราวีเหมือนเดิม ซ้ายเป็นดาโลนะครับ กลางเป็นคาเซเมโลกับเมนูครับ ซ้ายผมขอเลือกไปที่กานาโช ขวาอามัดครับ บรูโน่นัดนี้มึงพอแล้วกับฟอร์ไนกลับมายืนเบอร์สิบเหมือนเดิม แล้วกองหน้า เซอร์ซีรอก่อนครับ ผมรู้ว่าหลายคนชอบนะ แต่เกมใหญ่ๆแบบนี้ถ้าใครดูแมนยูมาหลายๆปีนะครับ จะรู้ว่าแร็กฟอร์ดมันจะชอบยิงในเกมใหญ่ๆ ปีที่แล้วก็ทั้งยิง ปีที่แล้วก็ยิงได้นะ กับทั้งลิเวอร์พูลกับซิตี้กับอะไรเนี่ยแร็กฟอร์ดชอบยิงเกมใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเซอร์ซีรอก่อนครับ และกองหน้าจะเป็นแร็กฟอร์ดนะครับ วิธีการเล่นครับไม่มีอะไรมากครับ เล่นให้รัดกุมที่สุดครับ ไม่ต้องไปผีผามบุกอะไรมากมายครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องดันขึ้นหมด ถ้ามึงได้เตะมุม มึงต้องเหลือตรงกลางไว้สามคนเป็นอย่างน้อย กันโดนสวนกลับนะครับ ต้องเหลือตรงหัวกะโหลกหนึ่งคนแล้วก็กลางอีกสักสามให้อยู่ในกรอบเขตโทษแค่หกคนพอนะครับสำหรับการป้องกันการสวนกลับจากลูกเตะมุมนะ หรือเวลาเล่นมึงต้องวิ่งให้เยอะที่สุด ไม่ใช่ให้บรูโน่วิ่งอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากที่จะเอา คือเขาเรียกว่าจะเอาชนะยาก ยันเนี่ย ผมว่ายันได้นะครับ คือถ้ามองในมุมของจะชนะมันก็มีมุมแหละเนาะบอลแดงเดือดอะแมนยูจะชนะลิเวอร์พูลมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลายคนถามผมมานานแล้วว่าแมนยูเอาอยู่ไหม ถ้าเสมอเอาไหม ถ้าแพ้คิดยังไง เทนฮากจะตก จะตกเก้าอี้ไหม ตัวผมผมพูดวันนี้เลยนะ ต่อให้วันนี้เทนฮากจะพาแมนยูแพ้ลิเวอร์พูลผมจะยังไม่ไล่เขานะครับ ถ้าด่าก็คงด่าในเกมว่ามีอะไรน่าด่าบ้าง แค่นั้น แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ด้วยความที่มีหนึ่งสถิติที่ยังพออุ่นใจได้สำหรับเทนฮากนะ คือเขาไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตลอดเวลา สอง ปีที่เขาคุมมาเนี่ย เขาเจอลิเวอร์พูลไป สาม ครั้งพรีเมียร์ลีกสอง แล้วก็เอฟเอคัพหนึ่ง เขายังไม่เคยแพ้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ยังขอเชื่อใจเทนฮากว่าวันนี้อย่างน้อยๆแมนยูไนเต็ดน่าจะยันเสมอลิเวอร์พูลได้ครับ ซึ่งผมโอเคนะ เด็กผีคนอื่นโอเคไหมครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลโอเคไหมครับ ยังไงกดไลค์กดติดตาม ทุกช่องทางให้ผมนะ ผมมี YouTube ด้วยนะครับ ก็ภามอยากคุยเหมือนกันไปกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็กดติดตามทั้งช่องหลักช่องสำรองให้ด้วยครับ